รายงานสดจาก บางพลัดครับพี่น้อง นี่คือสภาพฝนในเวลานี้ ช่วงนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะ กี่โมงแล้วพี่แท็กซี่
เที่ยง23
12:23 นาทีคุณผู้ชมครับ ไอ้ที่หยุดไปนี่ไม่ใช่ว่าฝนหยุดนะครับ เบิงที่ล่ะ
ใช่สถานี
ตอนนี้เรามีร่ม ที่แข็งแรงมาก ก็คือทางรถไฟ
สถานีรถไฟ
นี่คือประโยชน์ของ BTS นะฮะ ก็คือบังแดดบังฝนได้ <laughs> โอ้มีฟ้าร้องด้วยโอ้มีฟ้าร้องด้วยคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่หน้าฝนหน้าฝนจ้าหน้าฝน โอเค ครับ